คนที่เกิดวันศุกร์จะใช้กระเป๋าสตางค์สีอะไรดีที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภ คนที่เกิดวันศุกร์ควรจะใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวและสีน้ำตาลค่ะ แต่สีเขียวมีความพิเศษมากกว่านั้น สีเขียวเป็นสีที่ชาวญี่ปุ่นเขาได้ทำเป็นสถิติมาค่ะว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน คนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีและเกิดวันศุกร์มักจะใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวค่ะ ซึ่งสีนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้ดี แต่ถ้าพูดในเรื่องของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วแล้วก็ คนเกิดวันศุกร์ควรจะใช้กระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เสริมโชคลาภในเรื่องของการเงินได้ดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ลองดูค่ะ ถ้าท่านเกิดวันศุกร์ ลองดูว่าท่านจะใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวหรือสีน้ำตาล แล้วแต่นะคะว่าท่านถูกใจศาสตร์ไหน ศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือศาสตร์ญี่ปุ่น ลองดูนะคะ นอกจากสีของกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลแล้ว ลองหากระเป๋าสตางค์ที่เสริมในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ เป็นลักษณะที่ดีที่จะช่วยในการเสริมโชคลาภและการเงินได้ดีค่ะ เคล็ดลับดีๆของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขลองทำดูนะคะ